เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มีการออกมานะแฉกันไปกันมา ระหว่างคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะคะกับทางด้านนะอีกท่านหนึ่งที่หลายคนรู้จักคุณสันธนะ ประยูรรัตน์นะคุณผู้ชม เรื่องนี้นะมันมีที่มาที่ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ที่ทางด้านของคุณสันธนะเนี่ยไปที่โรงแรมของคุณชูวิทย์นะ แล้วทีเนี้ยก็มีเรื่องราวกัน เพราะว่าไปแจ้งความกับสน.ทองหล่อ แต่ล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ที่โรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยคุณชูวิทย์มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่มีการเผชิญหน้ากันกับคุณสันธนะที่สน.ทองหล่อ แล้วก็มีนะคลิปเผยแพร่ออกมา แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะว่าวันนั้นเนี่ยเกือบจะวางมวยกันเลยนะที่สน.ทองหล่อเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ทางด้านของคุณชูวิทย์บอกแบบนี้ บอกว่าสาเหตุที่ทำให้คุณชูวิทย์เนี่ยเผชิญหน้ากับคุณสันธนะด้วยลักษณะที่รุนแรงเช่นนั้นดังที่ปรากฏไปในคลิป เนื่องจากว่าทนไม่ไหวนะทนไม่ไหวที่นายสันธนะไม่ให้เกียรติ ขึ้นไปเคาะประตูเสียงดังระหว่างที่กำลังยื่นหนังสือและก็พยานหลักฐานเกี่ยวกับกลุ่มนายทุนจีนสีเทาให้กับทางรองผบ.ตร.และก็ยังมีการตะโกนเรียกท้าทายเสียงดังด้วย นะนี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ให้เหตุผล คุณชูวิทย์บอกว่าเมื่อยื่นหนังสือเสร็จเนี่ยคุณชูวิทย์ก็แค่แสดงตัวว่าอยู่ตรงนี้ตามที่นายสันธนะอยากเจอเท่านั้น เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจริงแล้วก็เป็นนักเลงเมื่อไม่ให้เกียรติกันทั้งที่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติตอบ และก็ยอมรับในการกระทำหากสังคมจะมองว่าเป็นการใช้ความรุนแรง ต้องขอบอกว่าบางครั้งความรุนแรงก็เหมาะกับการใช้กับคนบางคน คุณชูวิทย์บอกว่าส่วนที่มีแรงเชียร์อยากให้มีโปรโมเตอร์จัดมวยไฟท์พิเศษระหว่างคุณชูวิทย์กับนายสันธนะเนี่ย ถ้าหากนายสันธนะเป็นคนจริงเหมือนกันก็นัดมาเจอกันเลยดีกว่าสะดวกวันเวลาใดให้แจ้งมาคุณชูวิทย์พร้อม เพราะแค่ตนเนี่ยผลักนายสันธนะเบาๆนายสันธนะก็ล้มแล้ว หากนายสันธนะสามารถยืนอยู่ได้เกิน1 นาทีโดยไม่ล้ม คุณชูวิทย์บอกว่า จะก้มกราบให้ดู
นี่ใช่ไหมมึงอ่ะฮะ
หากคุณชูวิทย์ตายไปเป็นผีก็จะไปเป็นผีเกาะหลังนายสันธนะ นายสันธนะอย่าพลาดละกัน ส่วนที่ใครให้ข้อมูลนายสันธนะ ว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดผมจะให้รางวัล 100,000 บาท เพราะคิดว่าคนพรรคนี้ปล่อยให้เปิดหน้าไม่ได้ เพราะเป็นอันตรายต่อสังคมชาวบ้านคนไหนมีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นคลิปจะเป็นอะไรก็ได้หรือบ่อนไหนหรืออะไรส่งหลักฐานมาให้ผม นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกนะคุณผู้ชม ใครมีหลักฐานเกี่ยวกับข้อมูลของคุณสันธนะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยคุณชูวิทย์จะให้เงินรางวัล 100,000 บาท คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยว่าคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ปล่อยไม่ได้เป็นอันตรายต่อสังคม นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกนะคะ ขณะเดียวกันเรามาดูทางฝั่งของคุณ สันธนะกันหน่อยคุณสันธนะล่ะออกมาตอบโต้สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดอะไรยังไงกันบ้าง คุณสันธนะบอกแบบนี้เดิมทีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณสันธนะตั้งใจจะแจ้งความเอาผิดนายชูวิทย์ที่สน.ลุมพินี แต่ว่ามารู้ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.แล้วก็คุณชูวิทย์มีการนัดหมายว่าจะนำข้อมูลเรื่องนายทุนจีนไปมอบให้กันประกอบกับส่วนตัวเนี่ยถูกพาดพิงก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่สน.ทองหล่อ แต่ว่าพอไปถึงก็ไม่สามารถที่จะเข้าห้องได้ ไม่สามารถที่จะเข้าห้องได้ ส่วนตัวก็ยินดีที่จะยืนรอหน้าห้องและตลอดระยะเวลาที่ยืนอยู่หน้าห้อง ก็ได้ดูไลฟ์สดจากสื่อมวลชน แล้วก็ ได้ยินว่าคุณชูวิทย์เนี่ยพูดพาดพิงถึงตัวเอง พอพูดพาดพิงถึงตัวเองก็เลยมีการเคาะประตูเพื่อขอเข้าไปด้านในเพื่อจะชี้แจงสิ่งที่ถูกพาดพิง แต่ประตูนั้นล็อก คุณสันธนะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนพูดเสียงดังภาพที่ออกมาก็เลยดูไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้เกียรติรองผบ.ตร.หรือว่ายั่วยุนายชูวิทย์แต่อย่างใด แต่สำหรับเหตุการณ์ที่นายชูวิทย์เนี่ย จะเข้ามาทำร้ายผมนั้น และมีการท้าทายให้ลงไปสู้กันที่ลานกว้างๆแต่ผมไม่ได้ลงไปตามคำท้าเพราะมันเป็นยุทธวิธี ที่เรียนมาสมัยเป็นตำรวจ ก็เลยอยู่เฉยๆเพราะไม่อยากมีเรื่อง แต่ถ้าหากนายชูวิทย์เข้ามาในรัศมีประชิดผมก็คงใช้เท้าถีบทันที ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนพูดถึงแน่นอนนะ เรื่องที่โปรโมเตอร์มวยจะจัดไฟท์ให้ผมมองว่ามันไม่มีใครได้ใครเสีย นะคะ ทีนี้นะ ไปถามกรณีที่คุณชูวิทย์บอกว่า คุณสันธนะยืนบนเวทีพร้อมกับคุณชูวิทย์ได้เกิน1 นาทีเนี่ยคุณชูวิทย์จะก้มกราบเท้า คุณสันธนะมองว่ายังไง คุณสันธนะบอกว่า ผมเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องตลกเพราะถ้าลั่นระฆังแล้วนายชูวิทย์กระโดดถีบ ตนเองก็เสียเปรียบ ฝากไปบอกนายชูวิทย์ว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็ติดตามตนเองไปทุกที่ตามที่คุณชูวิทย์ได้ลั่นวาจาเอาไว้กับสื่อและที่นายชูวิทย์อ้างว่าไม่รู้จักตนนั้นคงต้องไปถามนายชูวิทย์ว่า ให้กินยาเตือนความจำ ส่วนตัวเนี่ยยืนยันว่ามีพยานบุคคลที่บอกได้ว่าเมื่อก่อนนายชูวิทย์ยังมาหาข้อมูลเรื่องบ่อนกับตนอยู่เลยตอนนี้ยังมานั่งคิดว่าเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะที่คุณสันธนะนะคะพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
พูดไปก็เดี๋ยวจะบอกว่าไปนะไปดูถูกไปเหยียดหยามเขาสังคมก็มองเอาเองละกันนะโดยสายตาก็มองเอาเองผมก็มองใช่ไหม
มีการพูดถึงขั้นว่าอาจจะมีโปรโมเตอร์จัดมวยให้เป็นมวย
โอ้ยอย่างนั้นมันขำขันไปขันขันไปนะ
โลกไปเลย
ไม่เอาหรอกวิธีนั้นนะ
จะมีโอกาสไปเถียงกันในรายการดีเบตกันแบบจริงจังไหมฮะ
ใครได้อ่ะถูกไหมมันใครได้อ่ะ ใครได้มันไม่มีใครได้ นะแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเขาก็บอกเขาเป็นคนดีสีสังคมนี่ถูกไหมผมมันคนไม่ดีอ่ะผมไปมันเข้าไปมันจะบอกขึ้นเวทีผมก็กรรมการให้คะแนนผมก็ติดลบแล้วก็ให้เขาเป็นคนดีไปผมก็ไม่ได้ไม่ต้องมาสังคมไม่ต้องมาเยินยออะไรผมหรอกแต่ผมเดินไปไหนใครจะว่าผมลับหลังก็ว่าไปแต่ถ้ามาว่าผมด่าผมต่อหน้าก็ต้องถามก่อน ก็ตรงนั้น ผมก็มีเหตุผลที่จะ
แต่คุณชูวิทย์ดูเหมือนจะรับมาแล้วว่า
จัดการ
พอถ้าคุณสันธนะพร้อมเมื่อไหร่ตัวเขาเองก็พร้อม
เอาผมถามนะนายชูวิทย์ คุณเนี่ย ไปได้ยาดีอะไรมาใครเป็นแบ็คให้คุณ ถ้า ไม่ดึงเขากลับนะ ก็รับผิดชอบด้วยแล้วกันนะฮะ ทั้งผู้จัดการทีม <laughs> ทั้งผู้เล่น พูดแค่นี้ต้องให้เอ่ยชื่ออีกไหม
รับผิดชอบนี่หมายถึงรับผิดชอบอะไรคะ
ก็รับผิดชอบทั้งตัวคุณแล้วก็ไอ้ตัวที่เอามาเล่น เล่นกับผมก็กล้ามาเล่นอย่างเงี้ยมันต้องมันผิดปกติไหมอาการเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองอยู่ นะ
นี่ค่ะนี่คือสิ่งทางด้านที่คุณสันธนะนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นต่างๆนะนอกจากนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวยังถามถึงประเด็นที่คุณชูวิทย์ตั้งเงินรางวัล 100,000 ให้กับคนที่ส่งเบาะแสการกระทำความผิดของคุณสันธนะคุณสันธนะตอบยังไง คุณสันธนะบอกว่าในทางกลับกันนะตนจะให้เงินกับบุคคลที่แจ้งเบาะแสนั้นด้วย1 ล้านบาทแต่ต้องเป็นคดีในกฎหมายหลักเช่นคดีเกี่ยวกับพรบการฟอกเงินไม่นับคดีจราจรยิบย่อยนะคะนี่คือสิ่งที่ คุณสันธนะบอกนะคุณชูวิทย์ให้100,000เหรอ ผมให้1 ล้านเลย ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็อดีตผบ.ตร.ที่ออกมาพูดด่าบุคคลคนหนึ่งและใช้คำว่า นะคุณผู้ชมใช้คำว่าแบบนี้นะดิฉันก็อ่านตามที่เขาให้ข้อมูลมาไอ้สันขวาน ก็อยากจะให้อดีตผบ.ตร.เนี่ยชี้ชัดในคำพูดนี้ว่าเอ่ยถึงใคร ถ้าเป็นตนเองก็พูดออกมาเลยจะได้ดำเนินคดีแต่ถ้าท่านหมายถึงนะตนเองแต่ไม่ยอมพูดออกมาแบบลูกผู้ชายก็ให้สังคมตัดสินว่าท่านเนี่ยเป็นคนยังไงก็แล้วแต่นะยังไงก็ตามตอนเนี้ยดำเนินคดีกับนายชูวิทย์อย่างน้อย4คดีแน่ๆนะคะประกอบไปด้วยคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากการออกรายการต่างๆซึ่งต่างกรรมต่างวาระแล้วก็คดีที่เกี่ยวกับผับในโรงแรมเดวิดด้วยนะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะที่ทางด้านของคุณสันธนะเนี่ยออกมาพูดแบบนี้ ปรากฏว่าคุณผู้ชมล่าสุดเลยคุณชูวิทย์นะเดินหน้าแฉต่อเลยนะคุณผู้ชมคุณชูวิทย์เนี่ยปรากฏว่าได้มีการโพสต์ถึงนายสันธนะอีกครั้งหนึ่งผ่านทาง Facebook ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ระบุว่าแบบนี้ เนี่ยค่ะขึ้นหัวมาเลยกูไม่กลัวมึง นี่นะคะคือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว บอกว่าผมเคยทำอะไรในอดีตทุกคนทราบตกผลึกรอดมาถึงบัดนี้ได้ถือว่าเกินคุ้มไอ้พวกเทาที่แซงทำตัวขาวขออนุญาตให้ผมจัดการเองรับผิดชอบเองเพราะชอบอ้างว่ารู้ไปทุกเรื่องเพื่อฟอกขาวไปใช้กับคนสีเทาดำในการต่อรองเอาผลประโยชน์เข้าตัว เรียกราคาเป็นล้านได้แค่หลักหมื่นก็เอาเข้าบ้านแล้วแต่นี่เป็นเรื่องไร้สาระที่ผมจำเป็นต้องตบสั่งสอนหากขึ้นเวทีขอประกาศยืนยันนาทีเดียวไม่ล้มยอมกราบวัดหุ่นกันก่อนสงสัยแดกหมูกระทะมากไปผมมีวินัยฝึกซ้อมทุกวันวันละ2 ชั่วโมงไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวเอาเป็นว่ากระดูกคนละเบอร์อย่าเอามาเปรียบมวยคนละชั้นส่วนเรื่องมีสาระที่ผมเปิดประเด็นตำรวจรับไปขยายผลจัดการจีนเทาผมกล้าเอาชีวิตที่เกินกำไรเป็นเดิมพันว่ากอบโกยสูบฉีดสังคมทำร้ายคนไทยมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วมากมายหากไม่เร่งจัดการวันนี้อนาคตจะเป็นมหันตภัยร้ายแรงต่อสังคมเศรษฐกิจสนิมจีนเทาดำเหล่านี้หากไม่เกิดจากเนื้อในของคนไทยเทาดำในการสนับสนุนแล้วย่อมไม่สามารถกระทำได้จึงถือว่าผิดตามกฎหมายที่ต้องมีตัวการและยังมีผู้สนับสนุนเพราะดันมาบอกว่ากลุ่มทุนจีน5เสือที่ผมพูดถึงนั้นไม่ผิดเป็นผู้บริสุทธิ์ทำมาหากินสุจริตแต่ไม่มีหลักฐานใดมาโต้แย้งนอกจากปากที่อ้างว่ารู้จักเหมือนทุกครั้งที่อ้างเมื่อมีกระแสร้อนแรงใดๆในสื่อขณะนั้น ผมเปิดเผยข้อมูลเพื่อเตือนสังคมมาหลายเดือนจนถึงจุดเดือดที่ผับจินหลงแถวย่านนาวาถูกเปิดเผยจะคาตา ต่อมาสื่อเนี่ย ถามว่าผับศูนย์เหรียญเพราะไม่เหลือเศษให้คนไทยได้กินแล้วก็ล้อกับเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเคยจัดการทัวร์ศูนย์เหรียญของจีนแต่มันก็ร้ายแรงเป็นร้อยเป็นพันเท่าเพราะพัวพันถึงยาเสพติดฟอกเงินธุรกิจสีเทาดำต่างๆอีกมากมายเช่นคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายเรื่อง นี่คือบางช่วงบางตอนที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์นะคะผ่านทาง Facebook ส่วนตัววันนี้นั่นเอง คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยว่า หลักฐานมีให้บิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กไปแล้วแต่ต้องสาวไส้นานเพราะไม่ได้เห็นเงินเห็นยาชัดๆพวกนี้เป็นเหมือนจีนเทาใส่สูท ปล้นเงินคนไทยแล้วโอนกลับไปตามบ่อนนอกประเทศแล้วโอนต่อไปไหนก็ได้ในโลกผมเคยทำร้ายสังคมและได้ชดใช้ความผิดไปหมดสิ้นแล้ว รู้จักแยกแยะดีเลวคบคนหลากหลายจึงไม่แปลกใจที่มีไอ้บ้ากล้ามาทุบประตูห้องประชุมในโรงพักขณะรองผบ.ตร.นั่งอยู่เพื่อประกาศศักดาว่ากูใหญ่ไม่กลัวใครแต่ขอบอกไว้ว่ากูไม่กลัวมึงนี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์นะคะ โพสต์ผ่านทาง Facebook เมื่อช่วง สายๆที่ผ่านมาค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนเข้าไปกดไลค์นะคุณผู้ชม 20,000 กว่าไลค์ คอมเมนต์ไปหลายพันคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ไปประมาณ 620 แชร์นะคะนี่เรียกว่าเป็นกระแสสังคมที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองถึงเรื่องนี้ นะถึงเรื่องของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของคุณสันธนะนะคะซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ หากเราไปติดตาม ก็จะมาดูนะคะว่าทัวร์ศูนย์เหรียญบ่อนศูนย์เหรียญ นะที่จากกลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ยมีเรื่องจริงที่มาที่ไปยังไงกันบ้าง ขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมมีอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะจากกรณีที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยประกาศว่าจะแจกรางวัล 100,000 บาทให้กับผู้ที่มอบคลิปการกระทำความผิดของนายสันธนะประยูรรัตน์นะคะ ปรากฏว่าคุณน็อตกองสลากพลัสนะคะที่หลายๆคนรู้จักได้โพสต์ Facebook คุณผู้ชม บอกแบบว่า เนี่ย มี3คลิปเต็มๆครับกล่าวอ้างเยอะแยะไปหมดรอคดีผมถึงที่สุดจะส่งให้นะครับ3คลิปขอจิ้มจุ่มสุทธิพรมื้อเดียวครับ ตอนจบมีจังหวะซิทคอมด้วย แงนหน้ามามองกล้องแล้วร้องอุ๊ย มีกล้อง นี่คือสิ่งที่ทางคุณน็อตกองสลากพลัสนะคะโพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะพอไปตามดู ใน Facebook ของคุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธ์เนี่ยยังมีโพสต์อื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลย วันนี้คุณอาชูวิทย์พูดถึงกองฉลากพลัสนะเห็นว่ามีคนถามมาเยอะเผื่อใครงงครับสันธนะเคยมาที่ออฟฟิศผมหลายครั้งและตอนนี้เป็นคดีความกันอยู่เรื่องคดีความที่ผมฟ้องตอนนี้รวบรวมหลักฐานสืบพยานแล้วรอฟ้องศาลครับหลายคดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นนะคะ 1. บุกรุกเข้ามาที่ออฟฟิศโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. พรบทะเบียนราษฎรสืบค้นข้อมูลของผมโดยไม่มีสิทธิตามกฎหมาย 3. ผมกำลังพิจารณาจะแจ้งข่มขู่เพิ่มหรือไม่ เพราะขณะที่เข้ามาแล้วก็กล่าวถึงครอบครัวผม ผมกลัวมาก นี่คืออีกหนึ่งโพสต์นะคะ ที่ทางด้านของคุณนอท กองสลากพลัสเนี่ยโพสต์ แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งคุณผู้ชม นี่ ทำไมไม่มากันพรุ่งนี้ ต้องไปสอนอทองหล่อพอดี นะคะอาจจะพูดถึงตอนที่คุณชูวิทย์เดินทางไปสอนอทองหล่อ แล้วก็ไปพบกับคุณสันธนะ แต่ว่าทางด้านของคุณน็อตเนี่ยก็มีนัดกับที่สอนอทองหล่อ แต่ว่าปรากฏว่าไปไม่เจอกันนะคะ ไปไม่เจอกันอะยังคงเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณผู้ชมที่เราก็ต้องติดตามกันนะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าจะ ทางออก ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน จะจบลงแบบไหน ก็ต้องรอให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสืบหาความจริงนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าแน่นอนล่ะค่ะ ทางฝากฝั่งของคุณชูวิทย์เองก็บอกว่ามีหลักฐาน ทางฝากฝั่งของคุณสันธนะเองก็บอกว่ามีหลักฐานนะหลักฐานจะเป็นยังไง ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเนี่ยเขาไปพิสูจน์ แล้วก็ไปดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นได้ยังไง กลุ่มทุนจีนสีเทามีจริงไหมในบ้านเราในประเทศเรา แล้วจะเป็นอันตรายต่อสังคมไทยอย่างไรกันบ้างนะต้องติดตามกัน ซีรีส์นี้น่าจะอีกยาวนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ติดตามผ่านทาง YouTube matichon TV นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ข่าวสดกันได้นะคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ